มันเราเรา
นี่ค่ะนะคะ อันนี้แมววัวตัวที่บิวโชว์นะคะหลายๆคนทักว่าเห็นในภาพไม่ใหญ่เท่าเห็นของจริง เห็นในคลิปท้าจะบอกวัวตัวเดียวเราจะเลยไม่รู้วัวนี่ใหญ่ขนาดไหน
นี่ไม่ใช่เนี่ยนี่ไม่ใช่ยาทดเลยนะ
ใหญ่ ค่ะใช่ฟังกับอาหารค่ะใหญ่ไหมคะบัง ใครห้ามแม่พันธุ์นะคะ ตัวนี้รับประกันความใหญ่ใหญ่จริงๆ
ทำไมได้วะเธอ
อ่าส้มบามันค่ะ บามันเลือนลอยไปค่ะ มีใบผสมพร้อม ให้ชอบสายพันธุ์ใหญ่ๆหาอยากใหญ่ คอค้าอะไรก็คือฉับหมดเลยนะคะ เห็นหลายคนเหรอเควสใน ยูทูบ ตั้งแต่ว่ามันไม่ใหญ่แต่กล้องจริงเหรอ
เออ